สวัสดีครับ วันนี้ก็เข้าอยู่ในช่วงของ BAOE Business Age of Empire หรือชื่อใหม่นะครับเวอร์ชั่น 2 MAOE Meta Age of Empire นะครับโอ้โห เป็นที่ดราม่ามากครับเมื่อวานนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ BAOE หรือที่เปลี่ยนใหม่มาเป็น MAOE นะ ก็มีอะไรดราม่าฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ ก็เมื่อวานที่ผ่านมานะครับ วันที่ 27 เมษายน ปี 2565 ก็มีข่าวจาก Instagram เอ้ยไม่ใช่ Instagram โทษทีครับ Telegram นะครับ Telegram กลุ่มหลักนะครับของ MAOE นะเขาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะครับ ดูเหมือนว่าเหมือน dev จะบอกรักผู้เล่นเก่านะครับ นี่ครับตามนี้เลยลั่นจะเข้าเล่นใหม่ในเวอร์ชั่น 2 ต้องเติมเงินลงทุนเข้าไปเพิ่มใหม่นะ โอ้โห เป็นที่ดราม่าเลยครับเพราะว่าคนเก่าที่เขาเล่นไอตัว Business Age of Empire ไปบางคนเนี่ย ซื้อไปแค่นะครับ ซื้อไปแค่วัน 2 วันเกมปิดปรับปรุงบอกว่าจะทำให้ดีขึ้น ให้กราฟิกมันสวยขึ้นเป็น 3D อะไรอย่างนี้นะ เรามาดูในเนื้อข้อความก่อนเลยนะครับ เนื้อข้อความที่ Telegram กลุ่มหลักนะครับ เขาบอกมาอย่างนี้นะ นี่เลย อันนี้เป็นตัวเวอร์ชันใหม่นะ NFT เวอร์ชัน2.0 นะครับ ก็เนี่ยครับ มันเปลี่ยนมาจาก BAOE มาเป็น MAOE นะครับ เนี่ยครับ เราต้องประกาศผลลงคะแนนแบบสำรวจความคิดเห็นปิดลงนะครับใน 48 ชั่วโมงนะครับ ก็คือนะครับ ก็คือเนี่ยตัวเลือกที่ได้รับความนิยมมากที่สุดตัวเลือกหนึ่งซึ่งสามารถเรียกได้ว่าเป็น solution ปัจจุบันของเราคือ NFT เวอร์ชัน1บวก375 โทเค็นวงเล็บ 52%นะครับ ซึ่งหมายความว่าตัวเลือกนี้นำไปสู่การตัดสินใจของเราว่าเวอร์ชันเกมที่ 1 นะครับ เวอร์ชันที่ 1 ก็คือ BAOE อ่ะจะไม่สามารถเล่นได้อีกต่อไป โอ้โห พอเท่านี้นะครับ ตรงนี้เท่านั้นแหละทำให้ผู้เล่นขึ้นเลยนะ แบบโหอะไรวะซื้อมาไหนบอกว่าจะปิดปรับปรุงแล้วจะเปิดให้เล่นได้อีก แต่เอาไหนมาวันนี้บอกว่าเวอร์ชั่นที่ 1 ไม่สามารถเล่นได้อีกต่อไป มันเท่ากับหมายความว่าบอกรักกันชัดๆเลยครับ เหมือนแบบโอ้โหปิดเกมเลย ปิดเกมเวอร์ชัน1ไปเลยนะครับ แล้วก็เพื่อความเป็นธรรมในผู้เล่น MAOE หวังว่าคุณจะสามารถเข้าใจและติดตามเวอร์ชันที่อัปเดตได้ต่อไปของเรานะ โอ้โห นี่นะครับ จะไม่ให้พูดว่าบอกรักมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับ มันทำอย่างนี้มันเปรียบเสมือน เหมือน rug pull ก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเวอร์ชั่นเก่าไม่สามารถเล่นได้ก็คือไม่สามารถถอนไม่สามารถทำอะไรได้ทั้งนั้น ถ้าจะเล่นใหม่ก็คือท่านก็ต้องไปเล่นเวอร์ชั่น 2.0 แล้วก็ต้องเติมเงินเข้าไป ซึ่งหมายกับเราก็ต้องลงทุนเพิ่มเข้าไปนะครับ ประมาณนั้นโอ้โหนะแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ ในตัวเวอร์ชั่นเก่าและเวอร์ชั่นใหม่ว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคผมขออนุญาตปิดนี้ไปก่อนนะ นั้นมาที่นี่ครับ ตอนนี้นะครับ Business Age of Empire ในเวอร์ชั่นเก่านะครับ ที่เป็นตัวเนี้ย ตอนนี้ใน Coin Market Cap ก็ไม่มีกราฟอะไรแล้วนะครับ ไม่มีกราฟแล้วหน้าเพจ นะครับ หน้าเพจหน้าเว็บนะครับ ยังมีเป็นตัวเก่าอยู่นะ แต่ไม่สามารถกดเล่นได้นะครับ ก็คือปิดแล้ว ผู้เล่นเก่าที่ถือตัวละครเพิ่งซื้อมาได้วันสองวัน โอ้โห ไอ้ dev ปิดซะงั้น ปิดแล้วบอกว่าปรับปรุงจะเปิดมาใหม่เป็นเวอร์ชั่นที่ 2 เพื่อให้มันมีรูปภาพ 3D โอ้โห โดนมันหลอกอีกแล้วครับ ไอ้พวกแก๊งนี้ เนี่ยพวกแก๊งนี้หลอกอีกแล้วปิดเวอร์ชัน1เท่ากับ พูดง่ายๆเหมือน โอ้โห เหมือนปิดเกมอ่ะ เหมือนเล่นๆอยู่โดนปิดเกมอ่ะ เหมือนง่ายๆก็เหมือน rug pull นะครับ แต่เอาอาจจะเป็น soft rug ซะหน่อยนะ เพราะว่า เออ โอเค ไม่เป็นไร เราปิดแล้วนะ แต่ว่าเราไปเปิดเวอร์ชัน2อ้าว นี่นะเวอร์ชัน2นะครับ อันนี้เป็นราคาเหรียญของเวอร์ชัน2นะครับ หรือ Meta Age of Empire นะ เราไปดูหน้าเว็บกัน นี่ครับ หน้าเว็บขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งผมมองว่านะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นการ FUD นะครับ ผมมองว่าเฮ้ยถ้าทำอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องดิ ถ้าเกิดสมมุติเล่นเวอร์ชั่นที่ 2 ไปอยู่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 ปุ๊บ มันบอกไอ้พวก dev บอกเฮ้ยภาพไม่สวย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นเวอร์ชั่นที่ 3 แล้วทำไงเทผู้เล่นทั้งเวอร์ชัน1เวอร์ชัน2 เอาไปเวอร์ชัน3 อย่างนี้เหรอมันผมว่ามันไม่ถูกต้องนะ บางคนลงทุนแล้วมีผู้เสียหายนะครับ ลงทุนไปวันสองวันยังไม่คืนทุนยังไม่ได้เหรียญอะไรยังไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยมันปิดดื้อๆอย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะครับ นี่ครับ แล้วพอเมื่อวานเขาประกาศนะครับ เมื่อวานเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูกราฟนะครับ กราฟมันก็อยู่มาดีๆของมันนะครับ อยู่มาดีๆของมันเลยเนี่ย กราฟก็โอเคนิ่งอยู่ เพราะว่ามันเกมมันใกล้จะเปิดแล้วอะไรประมาณนั้น คนก็คาดหวังว่าเออเวอร์ชัน2ดีขึ้น แล้วก็ได้ขุดต่อ ได้ขุดเหรียญต่อไปนะ พอเริ่มประกาศเท่านั้นนะครับนี่ครับ ราคาคนโอ้โหดิ่งฮวบเลยนะ นะครับ ดิ่งฮวบเลยคนมองว่าโอ้โหถ้าอย่างนี้ต่อไปในอนาคตมันอยากจะปรับเปลี่ยน อยากจะเซตอะไร อยากจะปิดเกมไป แล้วเปิดเกมใหม่บอกว่าเป็นเวอร์ชั่นอีกเวอร์ชันหนึ่ง อย่างนี้ก็ได้เหรอนะ ก็ต้องคอยดูต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงในความคิดเห็นส่วนตัวของผมไม่แนะนำให้ลงทุนแล้ว เพราะว่าอนาคตถ้าเกิด ปรับเปลี่ยนใหม่ขังผู้เล่น ปรับเปลี่ยนหรือว่าขังผู้เล่น หรือว่าเปลี่ยนรูปแบบโดยที่ตัวเองอ้างว่าเฮ้ยเราปรับปรุงเพื่อสิ่งที่ดีกว่า แล้วก็ให้ท่านมาลงทุนเพิ่มอย่างนี้นะ ผมว่าไม่ใช่แล้วนะครับ ก็คลิปนี้น่าจะ มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้า ท่านมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติม ผมพูดผิดตรงไหนก็ช่วยมาแย้งช่วยมาตอบคำถามกันหน่อยนะครับ มาแสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะ วันนี้ก็อาจจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเกม BAOE หรือ MAOE นะ โอ้ เรียกยากเหมือนกันนะสองตัวนี้แหละเปลี่ยนใหม่เป็นเวอร์ชัน2นะ ยังไงก็ ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ถ้าถูกใจยังไงฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ